ก็สวีดัสสวัสดีนะครับสำหรับ การสอบนสตนะครับปี สองห้าหกสี่ นะครับสำหรับการรับสมัครนะครับออนไลน์นะครับถ้าเป็นคนที่สมัครนะครับมาก่อนนะครับจะมีปัญหานะครับแต่ถ้าน้องๆนะครับที่เพิ่งจบม หก นะครับการสมัครสอบครั้งแรกนะอาจจะงงๆนะครับแล้วก็ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องระวังตรงไหนนะครับ วันนี้นะครับ พี่ก็จะมาแนะนำนะครับในขั้นตอนนะครับคุณสมบัตินะครับหลักๆนะครับตอนแรกนะครับเวลาเราสมัครนะครับเข้าไปนะครับในเว็บ police admission นะครับ ดอท org นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับอันนี้เป็น จำนวนนะที่รับนะครับในแต่ละภาคนะครับ เราจะลงภาคไหนนะครับเราก็เข้าไปนะครับในภาคนั้นนะครับ ก็วันนี้นะครับเริ่มสมัครได้แล้วนะครับ พี่จะสมัครบชนนะครับก็เข้าไปบชนนะครับแล้วก็ อ่านี่นะครับในส่วนตรงนี้นะครับใบประกาศ ใบสมัครออนไลน์นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นประกาศนะครับประกาศก็คือรายละเอียดต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับในปีนี้นะครับ ก็คุณสมบัติหลักๆก็เป็นผู้ชายนะครับเพราะว่าเป็นสายปอนะครับอายุนะครับไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับแล้วก็ไม่เกินยี่สิบเจ็ดปีบริบูรณ์นะครับ บริบูรณ์หมายความว่ายังไงนะครับบริบูรณ์หมายความว่านะครับต้องไม่เกินนะครับแม้แต่วันเดียวนะครับแล้วก็หรือไม่ขาดแม้แต่วันเดียวนะครับยกตัวอย่างนะครับต้องเกิดนะครับภายใน อ่าระหว่างนะครับยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับสองห้าสามหกนะครับถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับสองห้าสี่ห้านะครับถ้าเกิดนะครับ สมมุตินะครับเกิดยี่สิบสองพยสามหกนี่นะครับก็คือเกินไปหนึ่งวันนะครับหรือเกิดนะครับยี่สิบสี่พย สี่ห้านะครับก็คือขาดไปหนึ่งวันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ ส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยหกสิบซมนะครับเซนติเมตรนะครับรอบอกไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ก็ ที่เจอนะครับ แทบจะไม่มีนะคนที่ตกรอบอกนะครับเพราะว่าเจ็ดสิบเจ็ดนี่คือเป็นผอมแห้งมากนะครับถ้าใครที่รู้ว่าตัวเองรอบอกไม่ถึงนะครับก็ไป ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ทานอาหารนะให้มันถึงนะครับในส่วนของลักษณะต้องห้ามนะครับเดี๋ยวพี่จะพูดในคลิปหลังนะครับเพราะว่ามันจะเป็นในส่วนของการ ตรวจร่างกายนะครับแล้วก็สอบสัมภาษณ์นะครับรายละเอียดมันจะเยอะนะครับต่อมานะครับเรื่องวุฒิการศึกษานะครับ ในประกาศนะครับจะระบุว่าวุฒิม หก หรือปวชนะครับหรือเทียบเท่านะครับซึ่งตรงเทียบเท่านะครับบางคนสงสัยอากศนอย่างนี้ได้ไม่ได้นะครับจะเป็น อาวุธม หก จะเป็นสายศิลป์ภาษาสายวิทย์คณิตสายวิทย์คำนวณวิทย์คอมอะไรต่างๆนะครับก็คือได้ว่าเป็นวุฒิม หก นะครับ ที่กระทรวงศึกษารับรองนะครับอย่างนี้ได้หมดนะครับแล้วก็สำคัญนะครับต้องอนุมัตินะครับประกาศนียบัตรภายในยี่สิบสองพยหกสามนะครับ ก็คือต้องจบนะครับแต่ส่วนใหญ่อันนี้จะไม่มีปัญหานะเพราะว่าน้องๆนะครับที่จบม หก ก็จะจบตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนกุมภามีนานะครับ ตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะครับส่วนน้องๆที่เป็นปีอ่าหกสี่นะครับก็จะยังไม่จบกันนะครับ บางคนอาจจะงงนะครับ หรือไม่รู้ว่าต้องดูตรงไหนพี่ว่าจบอนุมัติช่วงไหนนะครับ หลังกพนะครับ ในอ่าใบใบวุฒิจบนะครับ หรือในใบกพนะครับ ก็จะมีอยู่ด้านหลัง หรือใบบางคนเรียกว่าใบทรานสคริปต์นะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะก็จะมีบอกว่าวันจบการศึกษานะครับ แล้วก็สำคัญนะครับ ตรงนี้บางคนจะสงสัยนะครับ เอามาพูดครับ ก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยมีวุฒิปตรีนะครับ ผมจะเอาไปอัพนะครับ ไม่ได้นะ เหมือนข้าราชการอื่นอาจจะแบบไปอัพวิทยาฐานะอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็ถ้ามีวุฒิเท่าไหร่นะครับ ก็ได้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้ามีวุฒิปตรีอาจจะไปสอบนายร้อยได้ในภายหลังที่มีกรณีเปิดสอบนะครับ ในส่วนของภาระทางทหารนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับภาระทางทหารนะครับ ผู้ที่มีภาระทางทหารนะครับ ในตรงส่วนนี้นะครับ ก็สำคัญนะครับ คนที่มีภาระทางทหารจะไม่ตกตอนสอบข้อเขียนครับ จะโดนไปตัดสินในตอนอ่าขั้นตอนรายงานตัวนะครับ ถามว่าถ้าผมมีภาระทางทหารเนี่ย แล้วผมอยากจะมาสอบเฉยๆได้ไหมได้นะครับ เพราะแต่ว่าสุดท้ายอาจจะตกในภายหลังนะครับ ในขั้นตอนการ รับรายงานตัวนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คนที่ต้องเกณฑ์นะภายในเมษาหกสี่นะครับ หรือคนที่ผ่อนผันทหารอ่าเป็นต้นนะครับ ก็จะ เป็นผู้มีภาระทางทหารนะก็จะโดนตัดสินในขั้นตอนการรายงานตัวนะครับ แต่ว่าก็ยังเข้าสอบข้อเขียนได้อยู่นะครับ อ่าต่อไปนะครับ